ใช่ รวยจัดเลย
ผมขอนอนกับน้องแอนนี่ เป็นไรน่ะกลางคืนเงียบๆกระดุมหลุดแล้วหนึ่ง อุ้ย ขอบคุณสำหรับดอกแก้วนะคะ ไอ้นี่เรียกดอกแก้วดีกว่ามันเหมือนดอกแก้วเลยอะ ดอกแก้วกุหลาบ อย่านะเดี๋ยวอารมณ์ขึ้น กุหลาบไออ๋อกุหลาบไอโรซี่ไอ ไอโรซี่ ไอโรซี่ ไอไอไอ ทีหลังทีหลังอะไรนะพอกุหลาบมาไอไอไอ ไอโรซี่ หรือว่าโรซี่ไอเขาเรียกยังไงอะ Go flower ไอไอ ไม่ไหว ไอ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  พอแล้ว พี่แคท ดูซ้ายดูขวา ใครอะใครจะมาดูแอนนี่อะน่ากลัวจังเลย ไอไอมีอะไรน่าดูเหรอห้องนี้อะห้องนี้มีอะไรน่าดูเหรอ ห้องนี้มีอะไรน่าดูเหรอคะ มาดูอะไรกันน่ะ มาดูอะไรกันน่ะ ทานข้าวแล้วค่ะสบาย ผมหิวแล้วครับหิวข้าวแอนนี่ด้วยไงนะ มาดูอะไรอ่ะอยากดูกระดุมเสื้อครับ เดี๋ยวจะพาเข้าห้องน้ำแล้ว ดูความสวยดูความสวยเดี๋ยวจะพาเข้าห้องน้ำแล้ว ดูหน้าก็ ดูหน้าก็เสียวแล้ว ไม่ไหวแล้วไปด้วยนะแอนนี่เข้าห้องน้ำไปไปไปเราไปห้องน้ำกัน อย่าเสียงดังนะ เข้าห้องน้ำแล้ว ขอบคุณสำหรับ mini heart นะคะ เข้ามาดูอะไรกันเนี่ย เข้ามาดูอะไรกันเนี่ย ขอบคุณสำหรับกุหลาบนะคะ ไปไปไปไหนไปห้องน้ำไปไปห้องน้ำกันเราไป ไปห้องน้ำกัน